ถ้าเลิกกันจำเป็นต้อง UNFRIEND หรือไม่ ผลโพลออกมาว่าจำเป็น สิบสี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็น แปดสิบห้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เลิฟติวเตอร์คิดว่าเลิกกันแล้ว ยังต้องเป็นเพื่อนกันไหมครับ
ความรัก ก็คือความรู้สึกที่ดีๆต่อใครสักคนหนึ่งใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ แต่ความรักนะบางครั้งเราอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะมันคนละเรื่องกันถูกไหมครับนะแต่เราก็ยังรักเราอยู่นี่นะเมื่อกี้ที่น้องเขาบอกใช่ไหม เรารักเราอยู่แต่มันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างหน้าที่การงานครอบครัวหรือสังคมหรือหลายต่อหลายเรื่องซึ่งอาจจะทำให้เราไม่สามารถต่อเนื่องที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันได้แต่เราก็ยังรักกันได้ถูกต้องไหมครับ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ถูกไหมครับ ฉะนั้นการที่มีเพื่อนเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวไหมไม่ทำให้เราว้าเหวไหมไม่เราจะเห็นว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะในโซเชียลเห็นไหมครับ เวลาอยู่คนเดียวเลิกลากับแฟนแล้วอาจจะโพสต์ไม่ค่อยน่าอ่านนะผมไม่ใช่แค่คำว่าไม่น่ารักนะไม่ค่อยน่าอ่านเพราะอ่านแล้วบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าเออเธอหรือเขายังมีทางอื่นได้ตั้งเยอะใช่ไหมครับ แต่ถ้าพอเรามองเรื่องนี้ในทางที่ไม่ดีเมื่อไหร่เนี่ยคนต่อไปที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยจะลำบากแล้วจริงไหมน้อง จริงไหมครับเพราะเราก็จะเริ่มไม่เปิดใจแล้วแต่ถ้าเรามองว่าเออคนนี้เราเจอกันเราชอบกันเราเกิดความรักกัน แต่แล้วเราเกิดไปไม่ได้ด้วยกันอย่างไรก็ตามเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในโซเชียลหรือในอะไรต่างๆเนี่ยมีชื่ออยู่เราจะเปิดดูไม่เปิดดูเป็นสิทธิ์ของเราจริงไหมครับ แล้วเราเปิดดูเราจะรับเรื่องดีเรื่องไม่ดีก็เป็นสิทธิ์ของเราอีกถูกไหมครับ นะการระลึกถึงคนที่จากไปจากชีวิตเราเนี่ยอยากจะฝากน้องๆว่าน้องทำถูกแล้วเลือกนึกในทางที่ดีเพราะใครจะรู้จะกลับมาเจอกันอีกได้ไหม ได้ไหม ได้แน่นอนครับตอบแทนให้เลยอยากจะฝากว่าเวลาจะเลิกลาจากใครแล้ว ภาษาโบราณเรียกว่าตัดบัวต้องไว้ใยนะใช่ไหมพี่ภูมินะคือเก็บเอาไว้บ้างยังไงก็เป็นสายใยน้องไหมแล้วก็จำเฉพาะเรื่องดีๆชีวิตเราจะได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆจริงไหม นะแต่สำหรับน้องที่เลิกจะ UNFRIEND ไม่ใช่น้องผิดปกติ น้องก็ตัดสินใจในรูปแบบที่จะทำให้น้องมีชีวิตต่อไปอย่างปกติสุขนะครับเราอยู่ในสังคมเลียนแบบ เราอยู่ในสังคมไอดอลบางครั้งบางคราเนี่ยเราอาจจะเลือกไอดอลหรือเลียนแบบที่ไม่เหมาะสมกับเราจะทำให้เรายิ่งเครียดใหญ่ เพราะฉะนั้นฝึกมีสิ่งที่เรียกว่า self esteem นึกออกไหมครับให้มีความรู้สึกภาคภูมิใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองแต่จะเกิดความเชื่อมั่นนั้นได้น้องต้องทำดีนะครับ คนที่ทำดีจะเชื่อมั่นได้ก็หวังว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางที่จะเลือกเอาครับผม
รักคืออะไร